ความเค็มนะคะ โดยใช้ salt meter ค่ะอ่าจะมี สาม ตัวอย่างก็คือ หนึ่ง น้ำเปล่าค่ะ สอง เกลือ สาม ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำเปล่าก็จะไม่มีปริมาณของโซเดียมเลยนะคะ มันก็จะขึ้นศูนย์นะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นซีอิ๊วขาว
อันนี้ซีอิ๊วขาวใช่ไหม
ซีอิ๊วขาวก็จะมีปริมาณโซเดียมแต่ก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ สามารถใช้ปรุงประกอบอาหารได้ ตัวที่สามก็คือจะเป็นเกลือนะคะ
อ๋ออันนี้ตัวเค็มเลย
ซึ่งเกลือจะมีปริมาณของโซเดียมเยอะนะคะ ดังนั้นก็คือในการปรุงรสโดยการใช้เกลือให้ลดลงนะคะ หรือว่าถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงใช้ตัวอื่นนะคะ
มัน คนขึ้นหรือยังคะมีโซเดียมเท่าไหร่อ่ะ
มัน ถ้ามีสามสเกล ถ้าเป็นหน้าบูดก็คือโซเดียมเยอะ
อ๋อ
อ่า ค่ะ อันนี้ก็หน้าบูดเลย <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ